ดูสองคนนี้ดีกว่า
ปลาทิ้ง อ้อม เอามา
มันจะเปิด lucky block ได้อะไร นี่ ถ้าพี่ไปฐานที่พอโดนฆ่าพี่ก็จะได้ที่มันเล็งอ่ะสีฟ้า บอกแค่นี้
เฮ้ เอ้ย
ที่เล็งสีฟ้า ชึบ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  เนี่ยชุดเกราะเหล็กมันฆ่าพอ เกราะเหล็กอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เป็นไง ออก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 
เอ้ยกดอีกรอบดิ อีกรอบอ่ะ
ขอโทษครับ25 คนพี่อยู่ในดงนินจา
พอมองไม่เห็นพี่หรอก
นี่ไงมองเห็นละถ้าขอเปิดกล่องข้างบน พี่ไปเปิดข้างล่างไป
เกลือใช้ได้บล็อกสีเขียวเต็มเลย
พี่อยากเปิดบล็อกสีเขียวนะเพราะยังไม่พร้อมเลย
พี่จะเปิดต่อเมื่อพี่พร้อม ระวังคนข้างอีกเกาะหนึ่งด้วย มันจะมีคนชอบแบบโอ้โห โอ้โหกองอาวุธมีอันเดียวโอ้โหดาบเหล็กดีเกิน
พัง พัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอฆ่าคนไปละ
เฮ้ย วับ
ตอนนี้มาเปิดแล้วก็บอกฟ้าดีกว่า ได้แอปเปิลทอง
เฮ้ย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 
ได้หมวกเหล็ก
เฮ้ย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 
ได้หมวกเหล็กอีกแล้ว
เฮ้ย
แอปเปิลทอง
คุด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  พอโดนตีอ่ะถึงกินอ่ะ
มา พอกินเล่นๆ
วับ เอื้อโดนแช่แข็ง สวมใส่ สวม อันนี้เก็บเข้าไป
มีสักบักเลย
พอไปนู่นแล้วเหรอ ดูเกาะพีด้วย ดูเกาะพี
แค่นี้เอง
เป็นเหมือนนโพเดือนนะปลาไปกลางเลย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยะ ได้เสียงอะไรไหม
ไอ้เฮ้ยพี่พอตกอ่ะ
ตกยังไงอะ
ดึง เดินในชูนาตือมาดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ก็มีนะแบบเนี้ย เฮ้ยดึงไปกลางดิได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอ้ย เออ เดี๋ยวที่พี่จะเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เปิดกล่องเขียวแล้วนะ
เตรียมพร้อมอยู่
จะลงมาแล้วกัน ปึ๊บวับ
เออพอตกโลก เออ